สวัสดีค่ะ NPU UPDATE สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนม มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ นายกรัฐมนตรีร่วมบรรเลงเพลงสดุดีจอมราชา กับคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนมให้การต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีในการร่วมพิธีเปิดงานไหลเรือไฟโลก จังหวัดนครพนมประจำปี 2568 ณ บริเวณลานพนมนาคาจังหวัดนครพนม พร้อมกันนี้ได้ร่วมบรรเลงเพลงสดุดีจอมราชา ร่วมกับนักศึกษาสาขาดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม เพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ และร่วมเฉลิมฉลองงานประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาวจังหวัดนครพนม มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ค่ะ มหาวิทยาลัยนครพนมถ่ายทอดเสียงโหวตแห่งลุ่มน้ำโขง น้ำโตนตาด ในคอนเสิร์ตวัฒนธรรม เพลงล้านช้าง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธินกร อรรถไพบูลย์อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมถ่ายทอดเสียงดนตรีพื้นถิ่นผ่านเครื่องเป่าพื้นบ้าน ที่สะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของภูมิภาคกับการแสดงพิเศษเดี่ยวโหวตผ่านบทเพลงน้ำโตนตาด ในคอนเสิร์ตวัฒนธรรมเพลงล้านช้าง ลาว เขมร และภูไทย ภายใต้โครงการดนตรีประจำชาติบนความแตกต่าง ความหลากหลาย และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และภายในคอนเสิร์ตมีการแสดงบทเพลงจำนวน 12 บทเพลง โดยวงไทยซิมโฟนีออเคสตรา ภายใต้การควบคุมวงของพันเอกพิเศษ ดร.ประทีปสุพรรณโรจน์ และอำนวยการโดยรองศาสตราจารย์ ดร.สุกรี เจริญสุข หัวหน้าโครงการวิจัย ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากดร.สุชาติวงศ์ทอง ศิลปินนานาชาติร่วมสร้างสรรค์งานจิตรกรรมประกอบบทเพลง ถ่ายทอดอารมณ์และจิตวิญญาณแห่งดนตรีผ่านผลงานศิลป์อย่างงดงาม และข่าวต่อมา มหาวิทยาลัยนครพนมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU กับบริษัท KWHB จำกัด ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ธวัชชัยสุวดิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับนายเอกพันธ์ วรรณโกสุม ประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท KWHB จำกัด เพื่อความร่วมมือในการจัดตั้งโครงการพัฒนาหลักสูตรแพทย์แผนไทย และศูนย์นวัตกรรมการแพทย์ผสมผสาน ในโอกาสนี้ได้ลงพื้นที่คณะเกษตรและเทคโนโลยีเพื่อหารือความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และนวัตกรรมด้านสมุนไพร และลงพื้นที่คณะวิทยาศาสตร์เพื่อหารือความพร้อมของห้องแลบเพื่อเตรียมรองรับหลักสูตรแพทย์แผนไทย และจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมการแพทย์ผสมผสาน ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ และนวัตกรรมด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ผสมผสาน ตลอดจนยกระดับศักยภาพบุคลากรและนักศึกษา ให้สามารถประยุกต์ใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทย ร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และต่อยอดสู่การให้บริการด้านสุขภาพแก่ชุมชนอย่างยั่งยืน และนี่คือสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของมหาวิทยาลัยนครพนมจาก NPU UPDATE สวัสดีค่ะ